สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วคลิปนี้นะนุกอยู่กับรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่อยากแนะนำลูกค้ามากๆเลยนะคะ เป็น Isuzu D'max หนึ่งจุดเก้า Z P E T I C นะคะ ตัว Stealth เป็นรุ่นหายากนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ สี่ ประตู Hi-lander เกียร์แมนนวลนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะคะ น้องๆ ป้ายแดงอีกแล้ว ใครที่รอรุ่นนี้โฉมนี้อยู่รีบเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ออปชั่นต้องบอกเลยนะคะว่ามาครบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันเลยนะคะว่าคันนี้ออปชั่นรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากด้านหน้าตัวรถก่อนเลย คันนี้นะคะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้รุ่นท็อปไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยกระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นชุดแต่งแท้ที่มาจากโรงงานเลย นี่สภาพรถสวยๆเลยอาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจัดการเก็บรายละเอียดทำความสะอาดรถให้อีกทีนึงนะคะ มาพร้อมแม็กอลลอยสี two-tone นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลย แม็กได้ขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ได้ยางเนี่ย ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ยังเป็นยางปีเดียวกับตัวรถเลย สีสวยเดิมๆโรงงานนะคะ โลโก้ต่างๆมาครบหมด อันนี้ฝุ่นอาจจะเยอะๆนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม ลงนะคะ เช็ดไปหลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนรับรถทำความสะอาดปรับสภาพให้ลูกค้าอีกรอบนึงแน่นอนนะคะ กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ อ่ะ มาดูด้านในกัน อ่ะเปิดอีกทีหนึ่ง อ่า นี่ ภายในนะคะ ออปชั่นมาครบแน่นอน โทนสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง เป็นสี two-tone นะคะ คอนโซลรถสีดำตัดด้วยสีครีมแบบนี้ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำเลย ไม่มียับไม่มีย่น ถือว่าเป็นรถที่สภาพดีใช้งานน้อยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังชันเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมด แล้วก็มีระบบ cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ออปชั่นครบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนุกสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์นิดนึง นี่คันนี้เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็กดปุ่ม push start ตรงนี้นะคะ รถก็จะติดทันทีเลย อ่าให้ดูเลขไมล์เลยนะ คันนี้ ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นรถที่สภาพดีนะคะ รถไม่ช้ำ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วย พวงมาลัยมัลติฟังชันนะคะ ระบบต่างๆของรถคันนี้ใช้งานได้ปกติ เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอน มีจอให้เรียบร้อยนะคะ จอเดิมแท้โรงงานมีระบบ Navigator นำทางนะคะ จอเดิมแท้โรงงานแล้วก็คันนี้มีกล้องถอยในตัวด้วยนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual นะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแสงอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเข้ามาดูรถสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ร้านก็ตั้งอยู่ตรงถนนร่มเกล้านะคะ สนุ๊กคาร์พี่ search Google ได้เลยนะคะ มาไม่ถูกไงเดี๋ยวนุ๊กบอกทางจะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจแวะเข้ามาดูรถได้เลย นี่ สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยเลยนะคะ มีพรมให้เรียบร้อยด้วยนะคะ หัวน็อตนะคะเดิมๆซอกประตูเดิมตะเข็บเดิมนะคะน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ โครงสร้างรถเดิม body รถเดิมแน่นอน นี่ ตัว Stealth นะคะก็จะได้เป็นตัวพิเศษนะคะ รุ่นที่หายากด้วยสำหรับตอนนี้นะคะ มาไวไปไวนะคะ มาไวไปไวใครที่รออยู่รีบตัดสินใจเลยช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ เบาะหนังสวยๆ ไม่มียับไม่มีย่นสภาพดีคือว่าเจ้าของเดิมอ่ะไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ดูจากสภาพ รถได้เลยนะคะ สีสวยสีเดิมโรงงานนะคะ มาดูรถถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ body รอบๆคันก็เป็นประมาณนี้นะคะ โลโก้รถคันนี้มาครบหมด มีกล้องถอยให้เรียบร้อยหนูเปิดกระบะ liner ให้ดูนิดนึง นี่สำหรับกระบะ liner นะคะ อย่างที่เห็น รถไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนนะคะ ไม่ได้บรรทุกหนัก ไม่ได้ใช้งานหนักร่องรอยการใช้งานมีบ้างปกติของรถมือสอง แต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักอย่างที่เห็นเลย นี่ลูกค้าเอาไปใช้ต่อยาวๆได้เลย คุ้มแน่นอน ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย นี่ คันนี้นะคะ อยากแนะนำเลย รุ่นขายดี เป็นรุ่นที่แบบว่า เอาไปขับได้เลยอะออปชั่นครบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าสวยแล้วก็หล่ออยู่แล้วนะคะคันนี้ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ นี่สภาพดีแน่นอนน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานแน่นอน นี่ อันนี้เป็น body รถรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูเลยนะคะคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเดิมจากโรงงานนะคะนี่คือสภาพรถอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ รถสวยรถเดิมเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มแน่นอนนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างจากโรงงานมาครบหมดนะคะคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนน็อตไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอน นี่น็อตไม่มีขยับนะคะ เพจรถอยู่ครบเลขเครื่องในถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ จุด mark สีแต้มสีโรงงานมาครบหมดนะคะ เครื่องสวยเดิมๆเลย ฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะนะคะเมคอาร์ตมาครบ แผ่นกันความร้อนมาครบนะคะ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานมาครบหมดนะคะ ดูได้เลย นี่ลูกค้าสามารถมาดูรถจริงแล้วก็ทดลองขับได้เลย หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ฝุ่นอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม ลงนะคะ อันนี้ ขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรีวิวนะคะ เสร็จ ให้น้องเช็ดรถอีกทีนึงนะคะ นี่ แต่ว่าเบื้องต้นเช็ดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่ตอนนี้ฝุ่น พี เอ็ม ลงหนักมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันรับรถนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวนุกทำสปาเก็บรายละเอียดรถเพิ่มเติมให้นะคะ ดูแลเรื่องของเหลวให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะรถคันนี้ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D'max หนึ่งจุดเก้า Z P E T นะคะ รุ่น Stealth เป็นปี สองพันสิบเก้า เกียร์ manual นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเรามีรถสวยๆ มาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ